ค่ะก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการบ้านช่างนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ค่ะ เราก็ยังเปิดรับสายจากทางบ้านอยู่นะคะ ไม่ว่าท่านจะมีปัญหาในเรื่องของรอยรั่วภายในบ้าน หรือว่าปัญหาอื่นๆของบ้านของท่านนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า นะคะ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะ ยังไงก็โทรเข้ามาพูดคุยปรึกษากันได้
ครับ อ่ะมาดูจุดด้วยจุดที่ที่เราเราอยู่ใกล้ตัวเราคือเวลาจุดที่เรายืนอาบน้ำจะมีรูน้ำทิ้งอยู่รู
อืม ค่ะ
รูนี้บางทีก็จะเป็นแบบโฟเดนสามสี่นิ้วบางทีก็เป็นแค่ตะแกรงกรองผงนะจุดนี้นะครับขอบขอบเนี่ยมักจะรั่วซึมเรารั่วซึมไอ้จากชั้นล่างไปชั้นใต้ดินไม่เป็นไรแต่สำคัญที่ชั้นสองลงมาชั้นล่างเนี่ยจุดนี้คือจุดรั่วนะครับเพราะว่าขอบขอบเนี่ยในสุดอันนี้ถือว่ายังดีนะหมายถึงว่าไม่มีไม่มีความห่างของยาแนวมากอันที่สองก็คือยาแนวทั้งหลายเมื่อเสื่อมสภาพที่เห็นเนี่ยครับยาแนวทั้งหมดเนี่ยเมื่อหมดอายุแล้วจะทำให้น้ำลงร่องนี้แล้วก็จะรั่วซึมคือวิธีง่ายๆคือเปลี่ยนยาแนวสมัยเป็นยาแนวรุ่นใหม่เป็นยาแนวรุ่นใหม่ก็คือยาแนวที่กันซึมได้ดี
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
สมมติว่าเราอยากรู้ว่ายาน้ำลงเนี่ยเอาน้ำหยดติ้งไปที่ร่องกระเบื้อง
ค่ะ
ถ้าน้ำหายวับนี่แสดงว่ายาแนว ไม่กันซึมไปซึมแล้วเรียบร้อยแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับให้น้ำรั่วซึมไปชั้นล่างนะครับหรือขอบขอบชักโครกเนี่ย
ซึมลงไปแล้วเรียบร้อยนะคะ อืม
กับขอบชักโครกทั้งหมดนั้นก็รั่วซึม นี่คือสาเหตุหลักเลยนะครับที่น้ำรั่วซึมลงชั้นล่างคือร่องกระเบื้องตัวกระเบื้องเนี่ยน้ำไม่ซึมผ่านอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
แล้วก็ที่ที่มีรูเจาะทั้งหลายก็ส่วนใหญ่ก็จะมีรูนี้แหละครับเป็นรูหลักซึ่งเป็นรูน้ำทิ้งตะแกรงกรองผงควรเป็นเปลี่ยนเป็นตะแกรง ดักกลิ่นนะฮะจะได้มีการดักกลิ่นก็หมายว่ามีถ้วยจานอยู่แล้วก็มีเหมือนถ้วยน้ำพริกคว่ำลงอันนั้นนะ
อืม ค่ะ อย่างนี้ถ้าเกิดปัญหารั่วซึมภายในห้องน้ำแล้วมีวิธีการแก้ยังไงคะอาจารย์
ครับ อืม ก็คือสมมติอย่างนี้ก็เปลี่ยนนะเปลี่ยนยาแนวก็หายนะเปลี่ยนยาแนวนี่หายเลย
อืม เปลี่ยนยาแนว
เปลี่ยนยาแนวไม่ต้องไปรื้อกระเบื้องหลายคนบอกว่าเปลี่ยนนะก็เปลี่ยนยาแนวสมมุติว่า สมสมมติน้องพลอยไม่อยากเปลี่ยนยาแนวนี้เลยนะ
ค่ะ
ก็ไปซื้อน้ำยาเคลือบหินแล้วเอาพู่กันมาพู่กันประมาณกว้างสักนิ้วหนึ่งนะฮะ
อืม ค่ะ
จุ่มน้ำมันเคลือบหินแล้วทาไปทุกร่องเลย มันจะไม่ซึมน้ำจะไม่ซึมผ่านสังเกตง่ายถ้าเอาน้ำ
อืม อืม
น้ำยาเคลือบหินทาที่ร่องแล้วแล้วลองเอาน้ำหยดติ้งไปมันจะเหมือนน้ำกลิ้งบนใบบอน
ค่ะ
นั่นคือน้องพลอยไม่ต้องเปลี่ยนหรือท่านผู้ชมไม่อยากเปลี่ยน
อืม ค่ะ
หรืออีกเดือนหน้าค่อยเปลี่ยนเพราะไม่ค่อยว่างอะไรเงี้ยนะฮะหรือว่าตอนนี้ไม่อยากเพราะว่าร่องก็มีคือให้สังเกตว่ายาแนวเนี่ยมันจะหมดอายุหนึ่งมันจะกร่อนลง
อืม
อันที่สองจะมีรอยแตกร้าวในร่องนะครับแต่หมดอายุนะครับดังนั้นก็ควรเปลี่ยนยาแนวรุ่นใหม่จะเป็นยาแนวที่ทั้งเหลวและก็ไหลได้ดีครับ
อืมค่ะ
อันนี้ประมาณสิบปีนะครับยาแนวจะอยู่ได้ประมาณสิบปีเท่านั้นครับ
อืม ค่ะแล้วก็สำหรับเบอร์นะเผื่อว่าท่านผู้ชมจะโทรเข้ามาพูดคุยกันแต่ว่าจดเบอร์ไม่ทันเดี๋ยวพยายามให้นะคะ
ครับ
ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า นะคะ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะ เบอร์จะขึ้นอยู่ด้านล่างตรงนี้ ยังไงกดเข้ามาพูดคุยกันนะคะ
อืมนั่นมาอีกจุดหนึ่ง
อืม
ใครที่ปูพวกไอ้กับ glass block glass block ก็คืออิฐแก้วนะครับ
ค่ะ
จุดรั่วซึมจะอยู่ที่ตะเข็บตะเข็บของ glass block นะก็คือนานวันไปนะนานวันไปเนี่ยวิธีแก้ซ่อมแก้ไขคือแต่เดิมเนี่ยเขาอาจจะใช้ปูนซีเมนต์ขาวแต่รุ่นใหม่ควรจะใช้โพลียูรีเทนมันจะได้ไม่ซึมนะร่องขาวๆที่เห็นเนี่ยปกติเป็นปูนซีเมนต์ขาวเมื่อทำครั้งแรกทีนี้เพราะว่านานไปเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
ควรใช้เปลี่ยนเป็นโพลียูรีเทนสีขาวได้
ค่ะ
ทาสีทับติดอยู่แล้วนะครับเพราะอะไรเพราะว่าวัสดุเหล่านี้ยืดหยุ่นตัวแก้วที่เคยมีใหม่ๆนั้นมันจะยืดหดตัวยังไงก็ตามวัสดุเหล่านี้สามารถที่จะแก้ไขได้หรือเอาละอยากร่องสวยๆอย่างนี้ก็ต้องใช้ปูนยาแนวเหมือนเดิมแต่ต้องขูดออกก่อนนะ
อืม
น้ำจะได้ไม่รั่วซึมนะครับอันนี้สามารถแก้ไขเนี่ยครับให้สังเกตว่าถ้ามันหมดอายุมันจะเริ่มมีรอยร้าวนิดๆนะไม่ไม่ใช่ว่าเป็นใช้ยาแนวนะยาแนวยาแนวที่เห็นนั้นเป็นใช้ยาแนวกับพวกกระเบื้องแต่ส่วนยากับแก้วเนี่ยมันจะเป็นโพลียูรีเทนหรือเป็นอะคริลิกอะไรก็ตามนะเพราะเนื่องจากอันแรกคือร่องมันกว้างนะแล้วก็อันที่สองแก้วนี่ยืดหดตัวได้เยอะก็เลยทำให้ให้ให้ไอ้พวกสารวัสดุเหล่านั้นแตกร้าวเร็วนะครับจะเห็นว่าอันนี้จะเป็นข้างล่างอ่ะแตกร้าวแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับหรือขอบอ่างรั่ว
อืม
อันนี้เป็นการหมดอายุแล้วนะวัสดุหมดอายุแล้วนะคือเดี๋ยวนี้มียาแนวสุขภัณฑ์โดยตรงอยู่แล้วที่ขอบอ่างควรใช้ยาแนวสุขภัณฑ์อย่าใช้ปูนขาวซีเมนต์ขาวไม่ได้นะที่เห็นนี่หมดอายุนะครับพอหมดอายุปุ๊บมันก็แตกร่อนนะน้ำก็จะรั่วซึมลงด้านล่างทันทีนะพยายามใช้ยาแนวสุขภัณฑ์
อืม ค่ะ
อ่างเราก็จะได้ไม่พลิกไปพลิกมาอย่างนี้ไม่สวยด้วยนะครับแล้วก็น้ำก็จะรั่วลงล่างเพราะเนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้เขามักจะมีคือจะมีสองแบบหนึ่งเอาอ่างมุดลงไปข้างล่างอันที่สองนี่ถ้าโบราณหน่อยอ่างจะอยู่บนบนขอบนะครับถ้ารุ่นใหม่เขาจะเอาอ่างมุดล่างแล้วนะครับแล้วแต่ว่าการตกแต่งสมัยใหม่ครับเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม อืม ค่ะ
ไม่สวยแล้วนะครับนะควรใช้ซิลิโคนสุขภัณฑ์
อืม ค่ะ
เพราะว่าจะทนกันเชื้อราได้ดี
เขาก็มีเคมีภัณฑ์ของเขาโดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะ
มีโดยเฉพาะครับให้สังเกตว่าถ้าเกิดทำไมมันแบบนี้ใช้กับอะไรก็คือให้สังเกตโถชักโครกถ้าซิลิโคนนั้นมีรูปโถชักโครกมันจะใช้กับห้องน้ำ
อืม อ๋อ
มีอ่างเงี้ยสังเกตง่ายๆไม่เป็นเนื่องจากเป็นวัสดุ ดี ไอ วาย ไง
อืม
นะทำงานง่ายนะครับนะฮะ
ค่ะ เนี่ยก็ต้องตรวจเช็คนะ ไม่ใช่ว่าบางทียืนล้างหน้าอยู่เอ๊ะแต่ทำไมเท้าเปียกด้วย
อ่าอ่า อ่าใช่ใช่
ก็คือรั่วแล้วนะคะ
อ่านี่ผมให้ดูจุดรั่วซึมอีกอันหนึ่งก็คือดาดฟ้าใครที่มีดาดฟ้าใหญ่ๆอย่างนี้นะ
อืม
เออดาดฟ้าเนี่ยอย่าให้น้ำขังอันนี้น้ำขังนะ
ค่ะ
น้ำขังเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งนี่ดาดฟ้าทั้งดาดฟ้านี่ขังเลยนะเนี่ยขังเลยนะฮะคือถ้าเป็นดาดฟ้าน้ำขังเนี่ยรั่วซึมแน่นอนรั่วตามตะเข็บ
โอ้ขังเยอะเลยนะคะเนี่ย อืม
แม้จะบอกว่าเดี๋ยวมันรั่วซึมแล้วมันระเหยคือดาดฟ้าที่ดีต้องน้ำแตะแล้วผ่านไม่ใช่ขังนะครับน้ำแตะแล้วไหลผ่านไม่ใช่เราไม่ได้บอกแบบดาดฟ้าให้ขังน้ำนะครับ
อืม ค่ะ อืม
อย่างนี้เลี้ยงปลาได้เลยใช่ไหมนะครับอีกอย่างน้ำจะซึมผ่าน
ค่ะ
แล้ววัสดุเขียวๆที่เห็นเนี่ยเป็นวัสดุกันซึมในสุดก็ลอกล่อนนะครับเพราะว่าเขามีไว้ไม่ให้น้ำซึมผ่านครับ
อืม
อันนี้มีเป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับไม่ว่าดาดฟ้าท่านจะทำด้วยอะไรก็ตามแล้วเดี๋ยวนี้น้ำจะซึมผ่านเพราะว่าเรามีการเอาพวกนี้ไปใส่เยอะเช่น
อืม
มีจานดาวเทียมเนี่ยไปตั้งเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ
ค่ะ
จุดรั่วคือจุดที่ขามันนั่นแหละพอบางทีก็เจาะลึกเกินไปอะไรประมาณนี้นะครับเห็นว่าอันเนี้ย บ้านบางบ้านนั้นอาจจะมีติดนู่นติดนี่เยอะแยะไปหมดหมายถึงว่าดาวดาวเทียมเนี่ยจานจานพวกดาวเทียมทั้งหลายติดไว้เยอะ แล้วแต่ละอันเนี่ยเขาก็จะมาเจาะของเขาของเขาของเขาเพราะไม่ได้วางแผนไว้ต่างคนต่างมามันก็จะเป็นจุดรั่วซึมเยอะเพราะว่ามีการเจาะเยอะครับ เนี่ยฮะประมาณสิบกว่าจานนะอันนี้หมายถึงว่าเป็นออฟฟิศนะถึงได้เป็นจานเยอะอย่างนี้นะครับปกติบ้านมันมีคงมีจานสองจานเท่านั้นนะ
อืม ค่ะ
แต่ต่อไปบ้านเนี่ยจะมีจานเดียวแล้วก็ไปเปลี่ยนที่กล่อง
ใช่ค่ะ
นะอนาคตท่านไม่ต้องติดหลายจานแล้วนะเปลี่ยนที่กล่องก็หมุนหมุนหมุนไปก็ได้แล้วครับ
อืม แล้วติดหลายจานยังไงไม่ให้เกิดเอ่อรอยรั่วล่ะคะอาจารย์มีวิธีไหม
คือปกติเราเราเราจะใช้แผ่นเหล็ก
หรือว่าไม่ควร
คือใช้เหล็กคานอันหนึ่งเลย แล้วก็ติดบนคานเหล็ก บอกว่าถ้าเกิดเราไปเจาะปูนนะเสี่ยงทั้งนั้นเลยนะไปเจาะปูนต่างคนต่างเจาะนะต่างคนต่างยึดแน่นไม่ดีคือคานเหล็กอันเดียวนะครับแล้วติดบนคานเหล็กนะจะสะดวกที่สุดเพราะว่า
อืมติดบนคานเหล็ก
อันนี้ไม่เหมาะที่จะไปเจาะกับพื้นปูนจะเห็นว่าอันนี้หลังคารั่วนะฮะที่เห็นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเจาะต่างคนต่างมาไงมันมาคนละเวลา
ค่ะ
โดยคิดว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรในสุดรั่วนะครับดาดฟ้าพวกนี้รั่วดาดฟ้ามันก็คือปูนชนิดหนึ่งที่มีความหนาประมาณสิบเซน
อืม
นะในสุดพอเจาะบ่อยๆมันเจาะไปเนี่ยอย่างน้อยมันต้องห้าเซนกินเข้าไปครึ่งหนึ่งแล้ว
ค่ะ
น้ำก็จะรั่วลงเข้ารูน็อตแล้วก็ซึมลงล่างครับ
อืม
อันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับจุดรั่วหลังคาก็มีเยอะนะต่อไปให้ดูจุดรั่วตรงนี้นี่นี่ครับเมื่อกี้ให้อ่าง
อืมอันนี้เป็นการรั่วภายในนะในห้องน้ำ
อ่าคือคือเนี่ย ตอนใหม่ๆอย่างเงี้ยไม่เป็นอันนี้ใหม่เอี่ยมเลยนะใหม่เอี่ยมแกะกล่องเลยนะแต่ว่าอ่างเนี่ยถูกยาแนวด้วยปูนซีเมนต์ขาว
ค่ะ อืม
อ่า
อาจารย์คะตอนนี้มีสายจากทางบ้านค่ะสวัสดีค่ะคุณกิติ
ครับ ครับ
สวัสดีครับท่าน
ค่ะ
ครับผม
เออท่านอาจารย์ครับผมรบกวนสอบถามข้อเดียว
ครับ
ไอ้เรื่องเกี่ยวกับที่เขามีโฆษณาเรื่องการพ่นสีใหม่หลังคาเนี่ย
ครับ
มันทำให้ คุณสมบัติหลังคาเราดีขึ้นไหมฮะหลังคาเก่าที่เราจะเปลี่ยนสีใหม่
คือเขาเรียก ceramic coating หรือเปล่าฮะ
เออผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเป็นเป็นสีประเภทไหนแต่ก็คือว่ามันพ่นไปสีเงาอะครับ
น่าจะใช่นะคือพ่นบนหลังคานะ ใช่ครับใช่ครับพ่นพ่นไปคือ ceramic coating ก็เป็นวัสดุชนิดหนึ่งที่พ่นบนหลังคาคือไม่ต้องทำข้างล่าง จะจะทำ
เปลี่ยนสีหลังคาใหม่
ใช่ครับเปลี่ยนสีคือ ceramic coating จะเป็นสีขาว คุณสมบัติสีขาวคือทำให้มันสะท้อนสีออกอันที่สองมันเป็นมันเป็นการ coat บนหลังคามันไม่ต้องทำอะไรข้างล่าง ก็ก็ถือว่าดีฮะเป็นการบางทีกระเบื้องอยู่นานไป
แล้วเดี๋ยวนี้เขาเขามีมีหลายๆสีนี่ก็คือคุณสมบัติของสีเหมือนกันใช่ไหมฮะอาจารย์
ใช่ครับคือยกเว้นสีหลังคานะสีทาหลังคานั้นอีกอย่างหนึ่งนะแต่ถ้าเซรามิก
อ๋ออ๋อที่ที่เขาบอกที่ที่ผมเห็นอยู่บ้านข้างๆเขาพ่นเป็นสีอื่นเลยนะฮะอาจารย์
นะครับอันนั้นคือถือว่าถือว่า ceramic coating
อ่าอ่า
อืม
น่าจะใช่ ceramic coating
เป็น อย่างจากเดิมสีเขียวเขาพ่นเป็นสีน้ำตาลหรือแดงไปเลยนะฮะ
อ่าคือคือ ceramic coating สามารถพ่นสีได้แต่โดยทั่วไปถ้าพ่น ceramic coating มักจะเป็นสีขาวนะ คุณสมบัติ ceramic coating หนึ่งกันรั่วกันซึมอันที่สองเปลี่ยนสีหลังคาอันที่สามเป็นสีสะท้อนความร้อน
อือฮึ
สีสะท้อนความร้อนได้ครับ
แล้วในความเห็นอาจารย์นี่ระหว่างระหว่างพ่นสีกับ กับเราเปลี่ยนกับเบื้องหลังคาใหม่
อืม
ตัวไหนน่าจะ
อืม
work กว่ากัน
เอาเปลี่ยนหลังคาใหม่ดีอยู่แล้วเปลี่ยนกระเบื้องใหม่ดีอยู่แล้วครับแต่ว่าบางบ้าน
อืม
อ๋อแล้วแล้วงบประมาณมันต่างกันมากไหมฮะอาจารย์
ไม่อยากไม่อยาก เอาต่างกันแต่ประมาณหนึ่งในสามเลย ceramic coating นี่มีราคาแค่หนึ่งในสามของการมุงกระเบื้องนะ
ค่ะ
อย่างอย่างพ่นสีใหม่เนี่ยเขาจะคิดเราประมาณสักหมื่นกว่าบาท
กำลัง ใช่ครับประมาณนั้นนะอันนั้นน่าจะ
แล้วถ้าเปลี่ยนหลังคาใหม่นี่มันก็แล้วแต่ตัวกระเบื้องกระเบื้องหลังคาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อ่า ใช่ต้องไม่ต่ำกว่าสามสี่หมื่นนะครับประมาณ
ก็
อืม
นั้นเลย
ประมาณสามสี่หมื่นนะครับ
ค่ะ
ประมาณนั้นเลยครับ
อ๋ออย่างนี้เปลี่ยนเปลี่ยนหลังคาเลือกสีลายใหม่ยังจะดีกว่า
อ่า ใช่ครับนะฮะคือเดี๋ยวนี้มีสีทากระเบื้องเลยนะสีสีพ่นบนกระเบื้องหรือทาบนกระเบื้องมีอยู่แล้วสี
อืม
แต่ว่าแปลว่ากระเบื้องข้างบนหลังคาเรามันก็มีอายุใช้งานของมันใช่ไหมครับ
คือ คือสีโดยทั่วไปจะมีมันเจือจางประมาณสักสี่ห้าปีอย่างมากก็สิบปีนะครับสีกระเบื้องนะ ประมาณนี้จะเจือจางลงนะครับไม่ได้ลอกนะ
อืมอืมอืม อย่างนี้เราเปลี่ยนหลังคาเปลี่ยนกระเบื้องใหม่ดีกว่า
ครับถ้าต้องการถ้าต้องการนะ
ถ้าต้องการจะเปลี่ยนสีหลังคา
ใช่ครับนะต้องการคือถ้าเปลี่ยนสีหลังคาสมมติกระเบื้องทั้งหมดยังดีอยู่นะแต่อยากเปลี่ยนสีอันนี้งบประมาณนิดเดียว
อืม
แต่ถ้าเกิดอยากเปลี่ยนกระเบื้องให้มันแจ่มเช่นกระเบื้องรุ่นใหม่หรืออะไรอย่างนี้โอเคเลยล่ะเปลี่ยนแล้วดีแน่นอนครับ
อืม ดีกว่าไปพ่นนะ
ใช่ครับดีกว่าฮะ
อืมค่ะ
โอเคโอเคโอเคครับขอบคุณอาจารย์มากๆครับ
ครับผมนะ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับนะฮะ
ะ
ก็ดีนะก็เรามาแชร์ประสบการณ์กันนะคือทางเราก็ทำเนี่ยแหละทำเรื่องบ้านมานะฮะคือกระเบื้องเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เป็นลอนอย่างเดียวกระเบื้องไม่มีลอนก็มีนะเขาเรียกลอนเรียบ
อืม อืม
นะกระเบื้องใหม่ๆก็จะเป็นลอนคู่ต่อมาก็พัฒนาเป็นลอนแบบโมเนียเขาเรียกว่าโมเนียนะครับต่อมาก็คือพัฒนาตอนนี้คือไม่มีลอน
ไม่มีลอน
เป็นเขาเรียกว่าลอนเรียบเป็นแผ่นๆแผ่นวางกระเบื้องชนิดนี้ไม่ใช่รั่วง่ายนะ
ค่ะ
ข้างบนเนี่ยไม่มีลอนแต่ข้างในมีลิ้นกันน้ำท่านจะบอกว่าไอ้กระเบื้องเหล่านี้มันไม่มีลอนแล้วมันจะไม่รั่วหรอมันมีลิ้นกันน้ำ
อื ม ค่ะ
ฉะนั้นอย่ากังวลนะครับกระเบื้องผู้ผลิตนั้นผลิตมาอย่างปลอดภัยอยู่แล้วครับนะโอ้คำถามดีมาก เพราะว่าเดี๋ยวนี้คือถ้าใคร
<laughs>
มีหลังคาเก่าแล้วไม่อยากมุงใหม่ก็เรียกว่า ceramic coating นะจะต้องออกสีขาวอย่างเดียว
เหมือนเป็นการทเอ่อทาสีทับเปลี่ยนสี
เขาเรียกรีเขาเรียก re-roof re-roof นะฮะ re-roof สามารถทำได้นะครับหรือท่านเกิดอยากได้เป็นกระเบื้องที่แบบ
อ๋อ
กระเบื้องมันยังดีอยู่ไงแต่ว่าเบื่อเบื่อสีละเบื่อสีแดงจะซัดสีน้ำเงินก็เปลี่ยนเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
โดยไม่ต้องไปรื้อกระเบื้องใหม่สามารถทำได้อยู่แล้วครับนะฮะเพราะปัจจุบันเทคโนโลยีสีกระเบื้องนั้นมามาเต็มเหนียวหรือใครจะได้กระเบื้องแบบนี้ก็ได้เนี่ยให้ดูก็ได้กระเบื้องแบบออก
อืม
เป็นวิหารวิหารเป็นโบสถ์โบสถ์ประมาณนี้นะก็
ค่ะ อืม
ก็มีขายนะคือไม่ใช่ว่าเอามามุงบ้านไม่ได้เดี๋ยวนี้คนก็เอากระเบื้องแบบนี้อ่าใช่ใช่ใช่เอามามุงแบบบางทีเหมือนชีวิตเข้าสัจธรรมคือพอเห็นแล้วรู้สึกดีไงบางคนก็มามุงกับบ้านศาลาพักร้อนศาลาท่าน้ำนะฮะ
สีสันสดใสมากเลยนะคะอาจารย์ อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ อันนั้นหรือกระเบื้องนี้ครับนี่ก็อย่างที่บอกนะกระเบื้องหลังนี้ไม่มีลอนเป็นกระเบื้องลอนเรียบ
อืมเป็นกระเบื้องรอนเรียบ
เป็นกระเบื้องลอนเรียบนะครับไม่ใช่ว่าไม่ดีนะกระเบื้องเหล่านี้ก็นิยมนะฮะ
อืม ค่ะก็ดูเรียบดูสวยหรูไปอีกแบบหนึ่งเนาะ
หลัง ใช่ไหมดูสวยก็อีกแบบหนึ่งนะฮะกระเบื้อง ลักษณะนี้เป็นบ้านแบบประมาณทรงลาดทรงจั่วบ้านเราก็เรียกทรงจั่วนะฮะ
ค่ะ
ครับ มีมากมายหลากหลายนะครับนะ
อืมค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวของรอยรั่วภายในบ้านยังไงก็ก่อนที่จะเตรียมรับมือก่อนที่จะถึงหน้าฝนนะคะก็สามารถนำไปปรับใช้กันได้นะคะแต่ว่าวันนี้รายการของเวลาของรายการบ้านช่างก็หมดลงแล้วนะคะท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการบ้านช่างนะคะเป็นรายการสดทุกวันพฤหัสตอนบ่ายสามโมงนะคะแล้วก็อย่าลืมว่าหากคุณมีปัญหาเรื่องบ้านนะคะก็อย่าลืมให้รายการบ้านช่างเป็นหนึ่งในตัวช่วยของคุณนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันรัตนันสิริวลีสุนิธิและอาจารย์สำเริงฤทธิ์พริ้งต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ อ่า อืม สวัสดีครับ